สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับไอซ์อาลโฮมคาววันนี้ไอจะพาทุกคนไปเที่ยวกันแบบเอ็ก u s คลูกันกลางทะเลเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินในยามเย็นและต่อด้วยตกหมึกในยามค่ำคืนเดี๋ยวเราไปชมกันว่าการเที่ยวแบบครอบครัวอ mm ัมโฮมคาของเราในครั้งนี้มันจะสนุกสุดมันแค่ไหนไปชมกันเลยครับตอนนี้เราถึงวิหารม,มาจาก,ก็คือ พี่ทุกคนจะมากราบว่าวสายมูเตลูนจะมาขอเรื่องงานแล้วในะปีนี้ถ้าใครปีโชคม,มารถมาไหว้กับไหว้ขอพรตรงนี้ได้นะคะเอาไปชมด้านในกันในปีโชงนี้ต้องมาขอเลยนี่ครับของของของเอ้ยทาง เราจะไปอยู่กลางทะเลเนี่ยกองทัพของเราก็ต้องเดินด้วยท้องครับตอนนี้เราก็มากินร้านอาหารที่ชื่อว่าเชฟพ้อมครับเป็นร้านอาหารปา่าอาหารที่นี่อร่อยมากๆหเห็ดแบบสุดๆเลยครับถ้าใครชอบนี่ที่นี่เลยพีเดดจริงๆสิ่งที่ทุกคนรอใครขึ้นเรือกันตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเราจะไปขึ้นเรือยอทกัน ไปเฉลิมฉลองกันกลางทะเลดื่มด่ำกับพระอาทิตตกดินช่วงเย็นต่อด้วยตกหมึกในตอนกลางคืนครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนแรกเลยครับว่ารู้สึกยังไงกับครอบค,ครัวอาฮมคาของเราแล้วก็รู้สึกยังไงกับทีมนี้ ระดับผู้บัญชาการหัวใจของเรานี่ก็คือบอสเขายังแต่งตัวไม่เร็จเลยนี่ก็คือบอสอัมของเรานะครับระดับผู้บัญชาการหัวใจเลยใครอยากให้บอสอัมพูดหน่อยครับความรู้สึกกับครอบครัวอัมโฮคาที่มาเที่ยวกันในทริปนี้เป้าหมายสูงสุดนะครับคือการทําให้พนักงานทุกคนมีความสุขนะครับเรื่องยอดขายเป็นเรื่องรองลงมาแต่ด่านะเรื่องยอดขายก็ด่าอยู่ถ้าไม่มียอดก็ด่า อันนี้สําคัญอยากให้ทุกคนมีความสุขที่นี่คือบ้านที่ไม่ได้หลังใหญ่แต่รับประกันความอบอุ่นแล้วกันนะครับเราไประดับหัวายกันลองลงมาสัมภาพนะครับความรู้สึกที่อยู่กับครอรัวอาภูมิพารู้สึกไงบ้างครับสวัสดีครับผมก็วันนี้อยู่กับน้องไม้นะครับความปรับพื่นเป็นอย่างยิ่งนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะแล้วก็มีผู้บริหารที่ดีนะครับดูแลจะใส่น้องเป็นอย่างดีมากนะยังไงก็ ใครนะครับที่อยากมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราก็ยินด,ด,ด,ดีต้อนรับนะครับมาแล้วเจอคนดีๆแบบไหมอ่ะหาที่ไหนไม่ได้แล้วเอาโ,โหสุดยอดเลยครับ <laughs> <c oughs> ตอนนี้เราไปสัมภาษณ์ระดับผู้จัดก,การกันบ้างดีกว่านี่ <c oughs> อันนี้เป็นพิเศษเลยนะผู้จัดก,การสาขาระยองมาเองเลยครับสวัสดีค่ะต่ายนะคะเป็นตัวแทนของระยองทริปนี้สนุกแน่นอนค่ะ <c oughs> <c oughs> เป็นระดับท็อปเซลล์ของระยองครับ โอ้โหเขาคนนี้นี่สร้างยอดขายให้สาขาและยองถล่มทลายไปเลยครับนั่นก็คือคุณนนท์สวัสดีครับนนท์ออมงคาครับความสุขมากๆที่ได้มาเที่ยวเรือยอคลิปนี้ครับการฉลองยอดขายหญ้าฝักเนื้อฝักเลยนะครับรถสวยรถตีนคุณภาพออมงคาครับศูนย์02 525 9950เซลล์นน์ยินดีบริการครับเราถึงกิจกรรมดำน้ำเราไปหลังเรือนีู้บรรยากาศสนุกสุดมันจริงๆครับ หนึ่งจะได้แล้วนิดหนึ่งก็งขึ้นมาจากเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูสภาพสนุกสนานเฮฮากันมาเลยครับดูบนี่เก็บทรงไม่ค่อยอยู่นะครับบางคนทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูความสนุกของวันพรุ่งนี้กันว่ามันจะเป็นยังไงไปครับก่อนเราจะกลับไปทำงานต่อเราต้องมาดื่มดำครับบรรยากาศให้ถึงที่สุดนี่เราจะไปกิน ปลาหมึกสดๆที่นี่ก็คืออัมมนิคาเฟ่สานที่พี่สวยอาหารน่ากินที่ครับ<ะ>เอาหมดเลยพี่น่มเล,นเ,ลนเล่นแรกไหม เดินมานี่กูดเดินมาว่าไงฮะร่างบ้านอ่างเงี้ยคุณไม,ไไมไ้หรือเปล่า <c oughs> <c oughs> ถ้าไม่ใช่คุณไม้ตายแหล่ะผู้ชายขาดไม่ได้ครับกะเทียมกระเทียมนี่ครับขอพิกน้ำปลาหน่อยครับ หลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครอบครัวของเราเอาโฮมคาก็จะกลับไป ทำงานกันต่อไปหารถคุณภาพดีๆมาให้ลูกค้าท,ทุกๆท่านที่รอพวกเราอยู่นะครับสำหรับทริปนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีเจ้าตัวนี้เราก็ไม่สามารถเดินทางมาได้ครับเราต้องขอขอบคุณเจ้า Toyota Fortuner นอร์ 3.0V ตัวรถปี2013ของเราคันนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปให้ถ้าใครอยากได้คันนี้เนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยครับที่เพจร,ร้านของเรารถมือ2ฟรีดาวเอ็มมค่ะติดต่อหาไอซ0972293857ทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ บอทอัมเป็นอย่างมากที่ให้พวกเราได้มีความสุขแล้วก็ลูกค้าทุกท่านครับสนับสนุนเราเลือกซื้อรถมือสองที่ดีที่สุดกับเรานะอย่าลืมกด subscribe ใช่ youtube ของเราด้วยกดกระดิ่งกิ๊ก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 ไปเลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ไอจะมารีวิวรถให้ชมต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย